อืมตอนนี้เราได้ที่พักแล้วครับคืนนี้ จังหวัดอุทัย บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ
เอ๊ะ ไอ้ยะ
เป็นริมแพด้วยเดี๋ยว
สุดยอด
จะพาชมที่พักก่อนนะคะ
อืม ที่พักบรรยากาศดี
อันนี้คือมุมมุมนั่งเล่นและติดแม่น้ำ อากาศดีเวอร์ค่ะ นี่บรรยากาศ
อืม โอ้ ต่างคนต่างยุกยุ่งอยู่
กำลังเตรียมของทำปาร์ตี้คืนนี้
เตรียม อืม
โอ้เย็น
โดนลมโดนลม
เอาหอย
อุ้ย โดนหอย
หอย หอยออกอากาศ
โอ้ สีสันได้
นั่นใช่ไหม
อืม สวยอะ
สวย เป็นไงบรรยากาศ อ้วน อย่าว่ากูอ้วน อากาศดีมาก
ไป
เย็นสบาย
ไปดูที่พักเราเป็นไง
ค่ะเดี๋ยวพาไปชมที่พัก
ใครนอนไหนบ้าง
ไม่รู้ยังไม่รู้อันนี้ นี่ เป็นที่นอนแบบเตียง้คู่
โอ สี่คน มี
ดีมีทีวีให้
ตู้เย็นทีวี
อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งว้าว มีสองห้องเหรอ ว้าว
เหมาะกับสาวโสดไง
เออ น่านอนมาก
โอ้มีห้องน้ำในตัวเหรอ
อุ้ยกระจกกระจกอย่างสวยอะ
แหน
กระจกอย่างสวยเลย
อืม
ที่นอนดีนะเนี่ย เนาะ
ไหนลองนั่งดูดิ
อากาศดีดี
ไอ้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 
เฮ้ยแบบสปริงด้วย
โสดไหมโสดไหม
โสดค่ะ
เออ
โสดมาก
ไหนดูห้องน้ำดิ
อยู่ในห้องน้ำ
มีห้องน้ำในตัวด้วยเหรอ
ใช่ อุ้ยสะอาดดีนะ
อืม
กว้างด้วย
อืม
โอเค โอเค ถือว่าใช้ได้สมราคา ถ้ามาในช่วงโควิดก็โอเคระดับหนึ่ง
อืม
มีมุมต่างๆ
ที่พักพี่เขาชื่ออะไรนะ
อ่าชื่ออะไรวะ พี่โอ ที่พัก ที่พัก
ทำไมนะ
ชื่ออะไร
เรือนไม้สไตล์รีสอร์ท
เรือนไม้สไตล์
เรือนไม้สไตล์
ดู
รีสอร์ท
รีสอร์ทสองเลยนะสอง
บรรยากาศก็
บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำตรงนี้แหละ
ลงได้นะ
ทำไมหน้าจอมันดับ
อืม
ถ้าเราถ่ายอยู่มันน่าจะติดเนาะ
อ่ะยังไงต่อเดี๋ยว เตรียมตัวทำกับข้าวเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เตรียมของก่อน
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่
หมัก
เดี๋ยวคืนนี้มีปาร์ตี้เดี๋ยวจัดกับคงกับข้าว
มีโคโยตี้ป่ะ
นึกว่าจะจับสิบแปด
เนี่ยโคโยตี้ไม่ต้องไปหาไหนเลย
เศร้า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 
เสาไหนนี่นี่เสาไปซ้อมก่อนเสาเสาได้เลย
เศร้า
ไหนวะนะ เสาร์นี้เลยเนี่ยอ้าว
เศร้า
เสาด้านว่างอ่ะ
รูดรูดตรงนี้ใช่ไหม
เออเออนั่นแหละ แล้วก็จะมีคน
เอ้ย
โอเคเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ค่ะ
ไหนเรือเขาบอกว่าให้เราพายเรือไปเล่น
เออ
ไม่มีแพ เห็นเขาบอกว่านั่งแพได้แพเขาอยู่
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวแล้วน้ำจิ้มน้ำจ้ำน้ำจ้ำ
สูตรกวางตุ้ง
น้ำจ้ำสุดกวางตุ้ง
มาแล้วครับ
น้ำจิ้ม
ตอนทำเราก็ไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่
ค่ะ
ยุ่งกันหมด ตอนนี้กินกันแล้ว
ยุ่งแต่งรูปนะไม่ใช่ว่ายุ่งกับเครื่อง
ผู้ใดว่าอีหอยได้นี่
นี่ ยุ่งกับคนนี้คนเดียวเนี่ย
อะไร มาเด้อบัดนี้มาเด้อไปอิ่มเลยเด้
ดูบรร ดูบรรยากาศ รอบๆแพริมน้ำ
อุ้ยแซ่บเลย แซ่บแซ่บ
โอ้ยสี่โมงกับว่าทายมาพอดีมาทายเลย
อันเนี้ยเขาเรียกแพบนน้ำจริงๆไม่ใช่ริมน้ำธรรมดานะแพบนน้ำนะ ไม่ใช่แบบแพแบบอยู่บนตลิ่งอะไรเงี้ย
ฮะ
ริมน้ำ
นี่แพลอยอยู่บนน้ำเลย
แล้วมีแต่แพเราด้วยนะในแม่น้ำเนี่ย
มีแพเดียว
มีแพเดียวด้วยนะ
ตอนแรกนึกว่ามีสักสองแพสามแพเงี้ยเสียแล้วเอ้าแพเดียวก็เออ
นึกว่าจะเป็นสายเหมือนเนี่ย
อืม
เมืองกาญจนบุรีอย่างเงี้ย
เออที่มีเยอะๆที่อ่างเก็บน้ำของมันที่เขื่อน
แต่ไป
อืม มีแต่ของเรา
นี่ถ้าฝนตกก็สวยนะ ฝั่งนู้นชัยนาทนะ
ฝั่งนู้นชัยนาท
ชัยนาท
เอาเหรอ
อืม
เออเราว่ายน้ำกันว่ายน้ำข้ามคลอง
อำเภอยังเกาะ
นะ
มโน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 รม
ใช่มันโดนลมนะที่เขาบอกอะ
ใช่ใช่ที่เขาบอก
เออมันร่มหมู่บ้านคอยมั้ง
บ้านใคร
หมู่บ้านตะชัย
บ้านเจ้าคือหลายแล้วอะ
เออ
มโนลมสี่
บ้านเจ้าโอ้ยแสดงว่าเจ้าอยู่นี่แต่สัน
เออ
ตื่นขึ้นเช้าก็ว่ายน้ำกลับไปที่สัน
มานี่โสดหมดใช่ไหมครับเนี่ยมานี่ก็โสดหมดนะ
คงจะไม่ข้าม
โสดหมด
ไม่ข้ามเหรอ
โสดแต่ไม่ซิง
อืมสิงก็มีตลาด
ไอ
โสดหมด
้
โสดหมดอยู่เนี่ยโสดหมด
เดี๋ยวแต่ไม่วะ
ตอนนี้นางเอกผมไม่เหมือนเดิม
คือบ่คือเก่าก็งามคือเก่าหั่นล่ะ
ดักแดกดักแดก
น้ำบ่อาบ
ใจ
เฮ้ยคืนนี้อาบเด้อ
แต่ก็งามคือเก่า
ใจคาหย่องมานำ
ใคร
กุ้ง ตัวเบลเลอร์
ให้ยองน้ำบ่จะได้เอาค่ายอง
เอ๊ะ เต็มปากเต็มคำไม
เอา
่
แน่จริงกินกุ้งดิบ
<laughs>
โอ้เหรอ
วันนี้ไปไหนมามั่งไปไหนมามั่งวันนี้ไป
มีการ
ไปไหนมาบ้าง
ไหนมามั่ง
ไม่รู้หลับอย่างเดียว
โอ้ยตั้งแต่ขึ้นรถออกจากกรุงเทพปุ๊บหลับปั๊บ
หลับอย่างเดียว
ไม่มีเบียร์
เขาจะพาไปไหนไม่สนหลับอย่างเดียว
รู้แต่ว่าพอถึงที่ลงถ่ายรูป
โอ้ยหัวลอยมันน่ารักน่ารักนี้
อืม
โอ้โห
ถ่ายรูป
ตื่นมาเลยเนาะ
หัวเราะเหมือนนางมารร้ายเลย
ชอบอะไร ถ้ากับแบบธรรมศาสตร์
บอกแล้วว่าไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
เอาแล้วกับแบบธรรมชาติอย่างนี้นะ
เบิ่งนี่จะสิหัวแนวไหนเนาะ
หัวเราไป
อืม
อย่าว่าเพื่อนอย่าว่าเพื่อน
โอ้ยสิเป็นหัวอีว่าสิ
เออ
โอ้ยก็ออก
มันกับมารยาทโพด
โอ้ก็ออกซื้อเนาะแค่นิดนึงอันนี้
ไม่เราก็อยู่แบบธรรมชาติไงเนี่ย
อย่าถ่ายมาทางนี้นะ
อืม ตายหมดอ่ะ
ไม่กำลังลิ้นกำลังเทน้ำเก๊กฮวย
เฮ้ย ยุงไปไหนมันวะ
อืม
อันนี้เราขาวด้วยนี่
นะ
ยุงไม่มีแล้ว
มันก็นอนแล้วเนาะ
หึ
ยุงไม่มีแล้ว
ฟังเสียงอะฟังเสียงกระทะ
อืม
กี่ทริปแล้วที่เราไม่ไม่เคยลืมเมนูนี่
โอ้ทุกทริป
เนี่ยเมนูนี่ดู
ทุกทริปอะ
นึกไม่ออก
หมูกระทะนี่มาถึงหลายปีเนาะตั้งแต่ไหนวะที่งานแรกนี่แม่ฮ่องสอนเนาะใช่ไหม
แม่งสอน
ใช่งานแรกไหม
ปางอุ๋ง
ไม่รู้รู้แต่พี่โอ้จัดมากเลย
ปางอุ๋ง
โอ้
ปางอุ๋งงานแรกไงปางอุ๋ง
งานแรกเลยเหรอ
นี่ที่ทำกับข้าวลงในเฟซก็อันนี้แหละ
เนื้อปางอุ๋ง
เหรอ
อันนี้อันนี้อย่างเดียว
อี เนี่ยโอ้
แม้นี่หลีว่ามีใครเชื่อว่ามันจริง
แล้ว แล้วก็พากันทิ้งปลาหมึกแห้งผมอื้อหือซื้อมาตั้งสามร้อย
อ๋อ
ที่ไหนวะ
ใจ
ก็เพราะปางอุ๋งเนี่ยแหละทิ้งปลาหมึกผมตก
กิน
โอ้
ดึกไปปิ้งปลาดึก
ยังอยู่
อืม
ปลาหมึกแห้ง
ปิ้งกินอยู่ด้วยล่ะ
สดน้ำไข่
ก็นั่นแหละเราทิ้งไง
บ่ได้ถิ่มเด้อ
มันปิ้งไม่หมดนะอันนี้จำไม่ได้ซื้อจากตรงไหนวะ
น่าจะร้อน
เออจำไม่ได้เหมือนกัน
สดน้ำไข่
อ้าวชาวบ้านมาหาเราแล้วมีแพเราแพเดียวที่เสียงดังตอนนี้ stop เพลงไว้อยู่
เสียงดังก็มันมีแค่เดียวเนาะมันก็เสียงดัง
เจงนั้นแค่เดียวแล้วเนาะมีแค่เดียว
เออ แต่มีเพศวัยรุ่นมาข้างเขาเนี่ยเขาเดียงดังเขาอีกเออ
stop เพลงไว้อยู่ stop เพลงไว้อยู่ตอนนี้
อืม ห้องบริสุทธิ์เขาหรอกจี
คอค้างจะคอ
ไม่ใช่อะไรหรอกเจ้าของรีสอร์ทบอกดังเต็มที่ไปเลย
ขนาดขึ้นไปรอบสองนะเขายังบอกนะป้าบอกเต็มที่เลยนะ
เต็มที่เลย
ก็
ป้าจะเอาเต็มที่เลยนะบอก
ก็ป้าบอกว่าป้าดูแล้ว
เขาบอกร้องรำเต้นได้สบาย
ป้าดูแล้ว มึงมาเต็มขนาดนี้
เออ
ข้างบนแสดงว่าแสดงว่าถ้าไม่มีโควิดข้างบนมีดนตรีด้วยนะถ้าไม่มีโควิดอ่ะ
ดูจากที่เอามาแล้วสองสามชั่วโมงจะไม่ได้นอน มีเออมี
เริ่มมีดนตรี
อืม
มันมี
โอ้
แก
เวทีอยู่
บ่แม่นวะ
ก็แกบอกแกเปิดร้านอาหารอยู่เนี่ย
ใช่
อุ้ย
แพรนี่ถ้าช่วงปกติไม่น่ามีว่างอะเนี่ยเสาร์อาทิตย์นะไม่น่าว่างอะเพราะ
ปกติแกบอกแพนี้
คนชัยนาทก็มาพักนะ
เหรอ
แต่แกพูดดีนะไอ้เจ้าของเจ้าของอ่ะ
เมื่อกี้เอาจานก็บอกเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เอา
พูดดีอยู่
บอกแค่นี้พรุ่งนี้เอาขึ้นให้ป้าเลยนะป้าปวดขาเดินไม่ไหว
แกบอกแต่เขาเขาต้มแล้วแกบอกลงไปไม่ไหว
ช่วงนี้
เออ
ช่วงนี้เหมือนแบบลูกน้องเขาไม่ได้จ้างเนาะเหมือนแบบ
อืม
ไม่เพราะว่ามัน
ไม่จ้าง
ไม่จ้างเพราะว่ามันโควิดปีที่แล้วอีกแล้วก็มา
เป็นช่วงโควิดไงเขาเขาเออเขาไม่ได้จ้างเพราะว่าพวกสถานที่ท่องเที่ยวมันระงับกันหมดอยู่แล้วไง
เนาะตากล้องถ่าย
อืม
ก็คือเฮาคือจังได้มาบ่เนาะ
มาไง
ของเรามันเพิ่งแบบว่า
ไม่มันช่วงนี้ใช่
เมื่อเปิดเมื่อไม่ถึงอาทิตย์สองอาทิตย์ใช่ไหม
อืม
เปิดให้จองเปิดให้เที่ยวได้
ก็คือจังเฮาไปอันนั้นเนาะวัดนั่นเนาะ
อืมมันยังปิดอยู่เลย
มันอาจจะมี สองภาษาแทรกซ้อนก็ฟังกันเอานะ
ขนาดศาลหลักเมืองในกรุงเทพยังปิดอยู่เลยยังไม่เปิดให้บริการไปวันนั้น
ที่นอนมาไหนยี่แปด
มืออื่นตัว
วันนั้นไปอุโมงค์ไปก็สองคนน่ะไป
ยาย
เออ
สองคน
ไปอืมไปสองคน
เปลี่ยนก็ถ่ายรูปเหมือนนะ
เออ
เออเห็นก็เอ้าพวกซุมนี่มันไปไหนกันมาวะ
ไปทำบุญไปทำบุญวัดศาลหลักเมือง
ตอนแรกเห็น ตอนแรกเห็นไอ้แอนคนเดียวโอ้แต่มันไปถ่ายรูปใครกับพวกเพื่อนมันว่าพอเห็นไปเอ้าไอ้นี่นี่ก็โพสต์
อือหือ ไปทำบุญแล้วตอนเย็นไปไหน
อีนี่ก็
นี่หว่า
บอกว่าวันเกิดอะไรเห็นบอก
ลง
สงสัย
เห็นเอาที่เอ้าไอ้นี่
วันเกิดวันเกิด
ค่ำคืนนี้คงจะจากไปด้วยภาพแบบนี้นะครับ
ไอ้รัฐก็ไปถ่ายอยู่ว่ะแสดงว่ามันไปกันด้วยกันแน่เลย
เจอกันพรุ่งนี้เช้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ในสภาพที่
ว่าสสภาพจะเต็มร้อย
เป็นยังเป็นเยี่ยงไร
อ่าน้องอยากโชว์
ตอนแรกไปไป
เอาใส่ปะ
อ่า
ศาลหลักเมืองไงแล้วทีเนี้ยศาลหลักเมืองมันยังปิดอยู่ก็เลยพากันนั่งรถใต้ดินอ่ะมาลงวัด
อืม
อ่า
หัวลำโพงมาทำบุญถวายโลงศพพวกไถ่ชีวิตโคกระบือก็เลยแวะตัวไอ้มาลงสามย่านเนาะ
อืม
อืมสัญญา
สถานีนั้นอ่ะพอดีหนูมันเป็นหนูไอเนี่ยมาก็จะไปถ่ายหลายรอบแล้วอุโมงค์น่ะกับช่างภาพหนูก็เลยแวะเลย
เออเขาไปถ่ายเยอะนะ
เอาเนี่ยแล้วมือถือถ่ายด้วยนะมือถือไอ้รัฐน่ะ
แต่ก็ไม่ถ่าย เออ
ไปอุโมงค์
ไม่ได้เอากล้องไปนะวันนั้นเอามือถือถ่าย
สวยนะ
ตอนนี้นางเอกลิ้นรัวครับ
สวยสวยสวยรูปนั้นน่ะ
อืม
คงคงได้เจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วครับ
เอา
ไม่ใช่คนเหรออุโมงค์สวย
จะสัมภาษณ์น้องเขาหน่อย
เอออุโมงค์น่ะสวย
อีหลีอุโมงค์แบบสวยมากค่ะ
โอ้ย ลิ้นยังไม่พันกัน
อืม
ถ่ายรูปลงเพจโปรโมทที่หน่อยเด้อ
โอ้โห
ให้ของมาเยอะเลยวันนี้ ทั้งของหวานทั้งปลาท่องโก
Morning
ทั้งอะไรก็ไม่
เออ
กระติกน้ำร้อนอยู่นี่ถือแล้วก็ข้าวลงอยู่ในครัวเลยข้าว
อยู่ในครัวใช่ไหม
เออแกกำลังตักให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะเอามานี่
เราไม่ต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ฝั่งนู้นเลย
ฝั่งนู้น
แล้วเรื่องยังไงก็เขากับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะเอามาวางอยู่
เอามาไว้นี่ใช่ไหม
เออกระติกน้ำหอนเดี๋ยวถึงเราก็ได้
คนเดียวได้ไหว
ขึ้นมาได้หม้อข้าวเฉยๆแล้วก็นี่เครื่องมาปรุงมันบ่
อาหารเช้าครับ
เครื่องเดี๋ยวเรามาปรุงอันนี้ ของกับเขา
อาหารเช้าครับวันนี้ ตื่นมาเจอแบบนี้บรรยากาศแบบนี้งงเลยครับ ทำไมมันขาวไปหมดอย่างนี้ ร่องรอยความเสียหายเมื่อคืน Morning น้องสาว
สวัสดีค่ะ กินกาแฟก่อน
หลังจากเมื่อคืนกับเมื่อเช้า
โอ้ยถามก่อนใครตื่นก่อนใครจ้าแต่ละคน
ใน
โจ
วันนี้ไปเอาอะไรมาให้พี่กินกัน
นี่เลยจ้าปลาท่องโก
โอ้ตื่นแต่เช้าไปทำเลยใช่ไหมเนี่ย ตื่นมาก็เจอบรรยากาศขาวไปหมดเลยครับตอนนี้
อากาศดี
เรามาหน้าหนาวเหรอ
ใช่หมอก
แต่เมื่อวานทำไมมันร้อนอย่าง เมื่อวานร้อนนะ
เดี๋ยวสายๆก็ร้อนเนี่ย
อืม
ตอนเช้าหมอก
ไม่ใช่ร้อนธรรมดา
ร้อนกดร้อนเหรอไม่ไม่อ่ะ
ไม่ วันนี้มีโปรแกรมไปไหนวันนี้
ไม่ไม่เคยรู้โปรแกรมอะไรกับเขาเลยค่ะ
กินก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยคิดกัน
ใช่
เอาเลยมากินเลย กินเลย
โอ้ยบริษัทรู้เลยวะ
ใช่รู้มั้ยยัง
แนวกิน
ก็ไปถ่ายดิยังไม่มีใครกินอะไรเลย
เออมึงกระทายที่เราบ่ทันกระจายอยู่เนี่ย
ทราบไป
กูกระชาติไปอยู่ข้างในอ่ะ เดี๋ยวกูจังสิเขาไปเอา
มีสองภาษาครับฟังกันเอา
จังสิเขาไปเอา
แม่ก็โหลด
เดี๋ยวอันดับแรก
ฟังฟังออกก็ออกไม่ออกก็ไม่ต้อง
อันดับ หอย หอย
เดี๋ยวกูจะสั่งหาก่อนนะ
กูก็สิสั่งภาพกูกำลังอยากได้แบบว่ายืนสดกาแฟไหมแต่ว่าแก้วแบบบ่ให้กูเลยว่า
โรงเรียนสภาพบ่ได้ตอนนี้ถ่ายรูปบ่ได้
บ่แม่น สภาพกูได้อยู่แต่แก้วมันบ่ให้กูนี่มัน
ไม่แก้วอะไร
มันบ่เห็นแบบแก้วแบบมันบ่เห็นแบบโอ้ยแบบท่ามกลางสายหมอกอะไรประมาณนี้น่ะมึงเข้าใจกูบ่
เข้าใจ
อย่างอยากอยากเฮ็ดจัง
ไปเด้อ
มึงลองมึงกันบ่มันขาวโพลนบ่
เขาเอาได้อยู่นะ
กว่าจะได้แต่ละภาพ
อืม เอาเด้อเอาเอาเอายืนจะก่อนก็ได้เอาแต่เครื่องโต
ไปยืน ไปยืนไปยืนอยู่กลาง
หอยกูสิความ
หัวมันก็ขาดตะแนงอยู่มั้ง
มึงก็ได้ฮะ
มึงเสียแบบเสนาเบอร์หลังวะ
โอ้ยกูบอกกาแฟของมึงสิได้ส่งไหม
ฮะ มึงจะแบบเสนาเบอร์หลัง
สามสี่ห้า
อย่างวะ วาย
เลิกบ่
ลึกไหม
แม่น้ำสแก
กลาง
แม่น้ำ
มันรวมกันน่ะ
อุ้ยปลาตอด
โอ้ย
โอ้ย อ้า
จะกระโดดลงก็กลัวกล้องเปียกกันนะ
ถึงถึงดินอยู่ ว้าย
น้ำใสมันก็น่ามันก็น่าอะ
เอาถ่ายถ่ายรูปให้แล้วเด้
อ่ะได้เวลากลับแล้วเรา
พร้อม เปิดแล้วยัง
ที่พัก
อัดยัง
อัดแล้วเรียบร้อย
อ่าโอเควันนี้ก็เดี๋ยวเดินทางกลับกรุงเทพนะคะแต่ว่าเราจะไปเที่ยววัดกันอีกประมาณสองวัดวัดท่าซุงกับเขา แล้วก็เดี๋ยวเรายิงตรงเข้ากรุงเทพเลยก็นี่คือที่พักของเรานะคะ ติดริมแม่น้ำถ้าใครสนใจก็ โทรเข้ามาได้นะคะไม้เรือนสัก รีสอร์ทสอง
พิมพ์เลยพิมพ์จีพี
ใช่ไหม
เอส เลย
อ่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราบอกอีกทีนึงค่ะ location ดีมาก
อื ม อืม
เปิดเพลงได้เสียงดัง
ไปไปขอบคุณเจ้าของ
เพราะคนอุทัยไม่ไม่เอากำไร แล้วคนอุทัยเนี่ย พอเพียงพอเพียงหมายความว่าทำน้อยๆก๋วยเตี๋ยวเอ่อขนมปังสังขยาแม่ไพพันธุ์อร่อยที่สุดนะ
อ่า
แต่ถ้าถ้าหนูไม่จองหนูไม่ได้ หนูต้องจองข้ามคืน คนอุทัยไม่เอารวยเอาแค่พออยู่ได้ เหมือนที่บ้านเนี่ยทำรีสอร์ทก็แค่พออยู่ได้ ไม่เอารวย เพราะมันไม่รวยอยู่แล้ว
โอ้ยรวยแล้ว
ไม่รวย
นี่ก็รวยแล้ว
ยังไงก็ขอบคุณที่พักแล้วครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคน
ที่พักชื่อที่พักอะไรบอกได้เลยครับ
เอ่อเรือนไม้สไตล์รีสอร์ทสอง
ใช่
อำเภอเมืองตำเกาะเทโพตำบลเกาะเทโพอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
เออ ครับ
ค่ะ พักสบายนอนสบายไหมคะ
สบายมากค่ะ
สบายเมื่อคืน
ค่ะ นอนหลับอากาศดีอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เย็น เย็นหนาว
ครับริมแม่น้ำ
ข้ามฝั่งไปก็เป็นจังหวัดชัยนาทวันนี้ก็ได้ได้กับได้มาเที่ยวสองจังหวัด
ครับ
ค่ะได้กำไรได้กำไรมาทีเดียวได้สองจังหวัดเลยค่ะ
<laughs> หาที่พักแบบนี้มานานแล้ว
เช้า เหรอเช้าก็มีข้าวต้มข้าวต้มซี่โครงอ่อนใส่กุ้งสด
ครับ อืม
อร่อยมากใช้ข้าวอย่างดี เจ้าของทำเอง
ครับ ครับ
ลูกทำตีห้า
ค่ะทำเองค่ะขอให้เดินทางปลอดภัย
ไป
ครับ
โอกาสหน้าเชิญอีกถ้ามี
เดี๋ยว
ให้เป็นปิดกัน
ค่ะ
ป่ะ
ไปต่อไปวัดกัน
โอเค เราเดินทางต่อไปที่วัดกันต่อนะคะ
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็คือคลิปถัดไปนะคะที่วัด
อีพีหน้า คลิป ครับโอเค